ก็จริงๆเด็กๆตื่นเต้นมากๆที่วันนี้จะได้มาเจอ
อ่า
อยู่บนรถนี่เขาเปิดเพลงไอ้นี่นะ
ใช่
Butter Bear
เปิดบิวมาตลอด Butter Bear เปิดจริงๆ
ใช่ เออ
พอเรารู้ว่าเราจะต้องมางานนะคะ ก็มีการเปิดแบบรูปในคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยให้น้องรู้อยู่แล้วทำความรู้จัก
อ่ารู้จักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆก็แบบกังวลอยู่นิดนึงว่าคือปกติเวลาไปเจอมาสคอตอ่ะมันก็จะห้าสิบห้าสิบว่าเขาจะตกใจหรือว่าอะไรรู้เพราะเวลาแบบเห็นในรูปน่ารักดี เห็นในวิดีโอน่ารักเขาน่ารักชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเจอตัวจริง
อาจจะไม่คิดว่าจะตัวตัวโตอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแบบตัวโตอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่า
อ่าอย่างอย่าง MamyPoko มันตอบโจทย์ลูกของเรายังไงบ้างครับแบบผลิตภัณฑ์นี้
อ๋อโหยตอบโจทย์มากก็คือเด็กๆเนี่ยค่ะ พอเขาเกิดมาเนี่ย ผิวเขาจะเขาเรียกอะไรผิวเขาอ่อนมาก ไม่ว่าโดนอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นรอยง่ายมากเลย ฉะนั้นเนี่ย ที่ออยใช้ตั้งแต่แรกเลยก็คือ Super Premium Organic ตัวเนี้ยถ้าไม่เคยจับนะ ต้องไป test นุ่มมาก
อืม
แบบไม่มีขอบมุมไหนที่จะทำให้ผิวลูกระคายเคืองได้เลยค่ะ นุ่มมากจนแบบว่าอยากจะไปทำเป็นมุ้งปลอกหมอนเลยอะแล้วก็ จริงๆ แล้วเขาแล้วเขาก็ซึมซับดี ก็คือตลอดทั้งคืนเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเลย แล้วก็นอนสบายจนถึงเช้าอย่างเงี้ย แล้วพอแกะออกมาแล้วลองเอามือลูบนะคะ ไม่เปียก
อืม
มันก็ยังแบบว่าแห้งอยู่ เออ อันนี้คือที่ชอบมาก
คุณพ่อคุณแม่ก็เลยแบบเขาเรียกว่าไว้ใจเนาะใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยความสบายใจ
จริงๆใช้ตั้งแต่ก่อนเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยครับผมแล้วหลังจากนั้นก็คือพอเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือเป็นยาวเลยอ่ะสามปี
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าจริงๆก็คือแบบสนิท
สนิท
สนิทกันมากๆสนิทกับโปโกะมาก
กับโปโกะมากโปโกะจัง
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ ลูกๆก็จะเรียกผ้าอ้อมของ MamyPoko ว่าโปโกะ
ใช
อ่า
่
เออ
โอ้ฝากผลิตภัณฑ์
ฝาก
ฝากผลิตภัณฑ์ก็ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
MamyPoko นะคะ อยู่กับคนไทยมานานมากแล้วนะคะ ก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณแม่ที่ยังไม่เคยลองใช้หรือว่าคุณแม่มือใหม่นะคะ
อืม
ให้ลองดูเพราะว่าตัวนี้นะคะ จะช่วยเราเนี่ยเลี้ยงลูกดีมากๆ ยิ่งเฉพาะตอนนอนนะคะ
อืม
น้องจะไม่ค่อยงอแง
ใช่ครับ
นอกจากตื่นมากินนมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ
อ่า
แต่ว่าถ้าเรื่องซึมเปื้อนทำให้อับชื้นเนี่ยนี่ตัดปัญหาไปได้เลย
หายห่วงหมดห่วงเรื่องพวกนี้
ใช่ฉะนั้นเวลาน้องร้องปุ๊บตัด choice ที่ซึมเปื้อนกับผ้าอ้อมเอ่อทำให้ระคายเคืองได้เลยก็คือไม่หิวก็คืออึสองอย่าง เท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขามีหลายรุ่น
ใช่
นอกจาก Super Premium Organic ที่เป็นสำหรับ newborn แล้วนะคะ เขาก็ยังมีรุ่นที่เป็นแบบกันยุงอ่าถ้าใครยังไม่รู้นะคะ
อืม
เขามีผ้าอ้อมเด็กสำหรับกันยุงด้วยจะมีกลิ่นแบบอโรมาเป็นตะไคร้อ่อนๆ
เป็นแค่กลิ่นตะไคร้
กำลังหอมเลยค่ะ ไม่ฉุนนะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบ ไม่ใช่ว่าไล่ยุงแล้วไล่ตุ๊กแกไล่จิ้งจกได้ด้วยอะไรไม่ขนาดนั้น ไล่ยุงเฉยๆจริงๆ ไม่ฉุนขนาดนั้น
เออไม่เคยไปพูดถึง อย่างอื่นทำไม
ก็บอกว่าปกติตะไคร้มันไล่จิ้งจกไง
อ่า
แต่มันไม่ได้ฉุนขนาดนั้น
โอเค
เดี๋ยวมีคนซื้อไปไว้ในห้องน้ำอะไรอย่างงี้
เออเพื่อเผื่อกันเอาไปกันแทน
ไล่จิ้งจก เออ อะไรอย่างงี้ ไม่ขนาดนั้น แล้วก็มีไซส์ตั้งแต่แบบ newborn นะคะ จนถึงแบบเด็กโตเลย ห้าขวบจริงๆยังใส่ได้เขามีไซส์ใหญ่ขนาดนั้น ถ้าผู้หญิงคนไหนตัวเล็กยังใส่ได้เลยนะ จริงๆเขามีไซส์ขนาดนั้นเลย support
โอเค
ถูกใจคุณพ่อคุณแม่เลยถูกใจคุณพ่อคุณแม่เลย
ครับ ถูกใจมากครับ
อ่า
ใจ
ก็ใช้มาตลอดครับไม่เคยเปลี่ยนครับ
ใช่
เอาล่าสุดเห็นลงคลิปน้องไปเขาเรียกอะไรนะ
ตีกอล์ฟ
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 อ๋อตีกอล์ฟตีกอล์ฟ
อันนี้คือเป็นกีฬาที่เราแบบยังไงเอ่ยเรา
ไม่เคยอยู่ในหัวสมองเลยค่ะ
มันเป็นกิจกรรมที่น้องเขยนำพามา
ไกลมาก คือน้องตั้มคุณตั้มพิพัฒน์
อ๋อคุณตั้ม
อาตั้มของน้องพี
อ่า
ก็เป็นเป็น
เขาก็จะมีแบบไม่น่าเชื่อว่าคุณตั้มเขาจะมีเอมในการเลี้ยงลูกที่เป็นแบบว่า เข้มข้นมาก
อ่า
เรียนนี่เรียนนี่เรียนนี่แล้วก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องไปเรียนด้วยเรียนด้วยเรียนด้วย
เหมือนเขาชวนอ่ะแล้วเราก็แบบเออก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปด้วย
ตอนแรกชวนแล้วบอกว่าไม่เอาอ่ะคือรู้สึกว่าแบบตีกอล์ฟแล้วยังไง
อืม
รู้สึกว่าเตะบอลพอแล้ว
อ่า
อ่า
กีฬาหนึ่งอะไรอย่างนี้
ซึ่งเตะบอลเขาก็เป็นคนชวนเหมือนกัน
อ๋อคุณตั้ม
แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างลูกๆเขาแบบ joy ไหมหรือว่ายังไง
ผมคิดว่าแบบการตีกอล์ฟเป็นกีฬาที่ดีนะมันเขาทำให้เขามีสมาธิเขา
การเล่นกีฬา
อ่า
สามารถโฟกัสอะไรได้ จากตอนแรกๆนี่คือตีแบบสองสามไม้ก็แบบ
ตอนแรกเรียกว่าเสียดายเงินค่าค่าโปร
เสียดายค่าสนามเสียดาย
รู้สึก ไม่เห็นอนาคตเลยอ่ะตีคือแบบตีแล้วลูกหล่นอยู่นี่
ตีตีตีสักพักหนึ่ง เดินไปขุดดินขุดทรายข้างหน้าเออ
คือซันแล้วก็ มาป้ายหน้า
จะอ๋อเป็นเป็นอินเดียแดง
ไปเล่น เล่นเล่น
ใช่ถุงมือคือดำปีเหมือนเวลาไปเตะบอลน่ะ
อ่า
เข่าดำมากไม่รู้เตะบอลยังไงทำไมเข่าดำ
เออ
อ่า
ดำจนบางทีเราต้องเอา cotton bud อะถูตรงอีที่มันเป็นลายลายหนังอะเพราะมันฝังลงไปคือมันดำจริงๆขุดดิน
แต่แต่พอไปอ่ะดึงกลับเข้ามาเรื่องตีกอล์ฟคือ
เออ
เออ
พอกลับมาเอ่อตีไปสักสองสามครั้งอ่ะผมรู้สึกว่าเขามีสมาธิมากมากขึ้นพิธีเนี่ยเห็นชัด เพราะว่าแบบเขาสามารถแบบว่าจดจ่อกับสิ่งอะไรได้ได้นอกจากนั้นนะครับอย่างเช่นแบบพอกลับมามาลองวาดรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ลองวาดได้ดีขึ้น
สรุปว่าแล้วเขาเขาซึมซับกับ กติกาหรืออะไรได้บ้างหรือยังครับหรือว่าแบบ
ยัง
ตอนนี้
ตามคำศัพท์
วิธีการเล่น
เริ่มไปเริ่มไปออกรอบทีหนึ่งเป็นเป็นไม่จะเรียกว่าออกรอบก็ไม่ถูกเป็นเขาเป็นสนาม
เป็นแบบว่าเล็ก
อ่า
เล็กๆแบบ พาสามอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบมีแค่แบบไม่กี่หลุม
ๆไม่กี่โล
สำหรับเราคิดว่าลูกฉายแววด้านนี้ไหม
ยังไม่เห็นค่ะ
ยังไม่เห็นจริงๆแต่วันก่อนนะที่เขาแข่งกันตีอ่ะเขาตีไกลขึ้นนะ
อ่า
เออเริ่มเห็นอนาคตเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้เอง
อ่า
ลูกเริ่มไกลเริ่มแบบหกสิบหลา
เออ
อ่า
อะไรอย่างง
แล้วตอนี้ไปออกรอบคือใครเป็นแคดดี้คุณแม่เป็นแคดดี้
ไม่แคดดี้ค่ะแม่นั่งกินตอนนี้แม่น้ำหนักขึ้น
แคดดี้คือปกติแคดดี้เนี่ยเขาจะแบบว่า
ไม่ได้ไป
เออ
แนะนำเรื่องเรื่องไม้อ่าอันนี้คอยวิ่งกับลูก
ไม้ไม้อ่า อ่า
อ่า
อย่าไปทางโน้น
ลูกก็คือลูกลูกคนเนี่ยแหละไม่ใช่ลูกกอล์ฟ
ลูกลูกคน
เพราะเวลาตีกอล์ฟมันจะอันตรายตรงที่ว่ามันจะมีหลายทีมไงคะถ้าสมมติว่าเราเดินผิดทางเนี่ยบางทีลูกกอล์ฟจะ
อ่า
อ่
โดน
ใช่ใช่
า
แล้วจะบอกว่าตรงไหนห้ามเดินอะไรอย่างเงี้ยเด็กบางทีเขายังไม่รู้วิ่งพล่านไปหมด
ใช่
เออเอาเอาหน้าอย่างน้อยก็ได้สมาธิเนอะ
ว่าผมคิดว่าดีนะแล้วผมก็คิดว่าอยากจะแบบลองตีไปเรื่อยๆแหละดูว่าเป็น
คิดว่าได้ ใช่ใช่
อ่า
ยังไงนี่ก็เริ่มวางแผน
เริ่มเริ่มมีเริ่มเห็นอนาคตบางลูกตีดีเรียกว่าสปอนเซอร์ต้องเข้า
อ่า สปอนเซอร์เข้าได้
สปอนเซอร์เข้าได้แต่เป็นบางลูก
บางลูก
อ่า เขามีบอกชอบหรือยังคะ
อะไรนะคะ
เขาชอบหรือยังคะเขามีบอกไหมคะ
เขาก็บอกเขาชอบนะแต่ว่าบางทีเด็กอ่ะพอพอเขาต้องเรียนอะไรยาวๆบางทีเขาก็จะเริ่มเบื่อ
ชอบ
เออ
ฉะนั้นนะตอนนี้โปรก็เลยให้เรียนแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วที่เหลือก็คือปล่อยฟรีสไตล์ว่าจะซ้อมไหมหรือว่าจะวิ่งเล่นอิสระอะไรเงี้ยรวมๆแล้วก็ประมาณสองชั่วโมง
อ๋อ
วิ่งเล่นเหรอครับ
จริงๆตีประมาณสิบห้านาที
ถ้าถ้าถ้าตีเขาได้มาตรฐานเลยยังแบบว่า
เออแบบเป๊ะไหมเป๊ะ
กำลัง ดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
เออเรียกว่าพัฒนา
ไม่ได้หวดใช่ไหม
อ่า
ผมว่าจริงๆพอมันมันจะสนุกตรงที่ว่าตีแข่งกัน
อ่า
เขาก็จะมีลูกของน้องบัวก็คือวายุวตาก็จะเป็นแบบกวนเดียวกันแล้วก็จะแบบ
เออ
ตีแข่งกันแข่งกันแบบใครตีไกลกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ตรงนี้
ใช่โอ้
สำหรับครอบครัวเราอยากให้ลูกแบบได้ทักษะการเล่นกีฬาหลาย ๆ กีฬาไหมว่ายน้ำ
หลายประหลายประเภท
จริงๆตอนนี้มันเหมือนเราโยนหินถามทางเพราะว่าเด็กบางทีเขายังไม่รู้เขายังไม่โลกเขายังไม่ได้กว้างขนาดนั้นนะคะเขายังไม่รู้ว่าข้างนอกมีอะไรมั่งเราก็ต้องเป็นคนเสิร์ฟให้เขาว่าแบบนี้เอาไหมแบบนี้เอาไหมแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบนี้เอาไหมแล้วพอเล่นครั้งหนึ่งเราไม่เอา
เออ ค่ะ
เอาว่าแรกๆอ่ะอาจจะต้องบังคับให้มันเป็นวินัยก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าเหมาะไม่เหมาะเราก็จะค่อยเลิก
อืม
จาก
แต่อย่างน้อยเขามีอะไรติดตัวไปแล้ว
จากจากที่ลองมาอะไรพอที่จะไปได้สวยฮะ
เออคิดว่าลูกเราน่าจะแบบ
จะไปทางไหนหรือ
พรสวรรค์เรื่องอะไร
ร้องเพลง
ฟุตบอลอะไรนะ
ตอนนี้ตอนนี้เขาเริ่มชอบแบบร้องเพลงนะ
ฟุตบอลตีกอล์ฟ
ร้องเพลงนะ
น้องเพลงอ่ะคุณ
ไป
อีกแล้ว
พ่อ
ทักษะ
เพลง
มาทางคุณพ่อ
ร้องเพลง Spider-Man
ร้องเพลงสไปเดอร์แมน
มาทางคุณพ่อ
จะมีส่งไปเรียนร้องเพลงไหมครับ
ยัง
ยังยังยัง
ยัง
แต่ตอนนี้จะเริ่มไปดนตรีแล้วไปเปียโน
อ่า
ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าลูกเรียนเยอะมากจนแม่จะ
อ่า
แต่พี่บีม
ไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง
อ่า
แต่พี่บีมก็สอนนี่คะ
มีพาไปพาไปแบบเข้าห้องอัดมาแล้ว
อ่า
เอ้ย
แสดงว่าเราอยากให้ลูกเป็นเหมือนเราไหม
ผมว่าอยู่ที่เขาดีกว่าว่าเขาแบบชอบอะไรแต่เราก็อยากจะหาแบบ
อยาก
กิจกรรมหลาย ๆอย่างให้เขาลอง
อ่าอ่า
ให้ลอง
เพราะว่าสุดท้ายอ่ะเราเรานึกถึงตอนเป็นเด็กอ่ะ
เออ
ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราได้ลองสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กเราอาจจะรู้สึกว่าเราชอบมันก็ได้เราอาจจะหาหาตัวเองเจอตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่างอย่างพอเราเห็นลูกเราร้องเพลงเนี่ยเราชื่นใจไหมเวลาเรามองเขาแบบเฮ้ย
เอ้ยมันเหมือน
ร้องเพลงเฮ้ย
อ่าใช่
นี่นี่คนนี้คนนี้
ร้องแบบ ร้องแบบเฮ้ยไม่ได้เพี้ยนเยอะ
อ่
อ่
ยังยังก้อม
า
า
แก้มได้อะไรอย่างงี้เออไม่ได้ฟังดูว่ามันเพี้ยนแล้วก็จังหวะได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนว่าเวลาร้องเพลงในรถอะไรเงี้ยเขาจะร้องตามอย่างสมมุติว่าประโยคมาเต็มๆอะไรเงี้ยเขาก็จะร้องได้สองคำสุดท้ายอะไรประมาณนี้
อ่าเลือด
มันเขาไม่มีแบบดิค่าสั่นๆอะไรมีไหม
อ่า
โอ้ยชอบมาก
ชอบมากชอบมาก
ชอบมาก
ร้องได้อยู่แล้วอันนั้นร้องได้อยู่
เลือดคุณพ่อแสดงว่าแสดงว่าเลือดคุณพ่อแรงเหมือนกันก็คือ
ร้องได้
ก็ดำน้ำแล้วก็มาโผล่ตอนปลาย
แบบ อ๋อ
อันนี้คือทั้งสอง
แบบพุดขึ้นมาฮึบหายใจ
ทั้งคู่เลยไหมฮะที่ร้องเพลงโอ
ใช่ทั้งคู่เราคิดว่ามัน
้
จริงๆสี่คนเลย
เป็นแบบ
อ๋อทั้งสี่เลย
อัญญาก็ฮัม
อัญญาเนี่ยคือได้สองคำสุดท้ายอย่างที่บีมบอกแต่ไอวาเนี่ยได้ทั้งเพลงนะแต่ได้แบบเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ใช่
อ่า
เออแล้วถ้าสมมติไม่เปิดเพลงนางสามารถร้องเองได้คนเดียวร้องตลอดทางตั้งแต่เริ่มจนถึงสถานที่
มีขอเพลง
อืม
มีได้ความเป็นศิลปินแบบคุณพ่อเลย
อ่ะพอขึ้นรถแล้วขอเพลงขออันนี้หน่อยค่ะ
พูดไม่หยุดค่ะ
อ่าเอาคุณพ่อคุณแม่เตรียมเป็นผู้จัดการส่วนตัวได้เลย
อ่ะพี่พี่
ต้องไปต่อสู้กับพี่เอ็มอีกที
เอ
อ่า
นางคงไม่ยอมปล่อยตำแหน่งนี้
อ เอออ่ะอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะอย่างพี่บีมพี่ออยช่วงนี้คนแซวว่าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสาว
เพราะอีกคนนึง
พอน้อง น้องลูกอีกคนหนึ่งน้องพี่เขาไปเป็นลูกอาตาม
อ่าติดคุณ
อ๋
เออ
ตั้มอ่าเขาติดคุณตั้ม
อ ใช่
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
เอาคุณพ่อคุณพ่อไม่ต้องร้องคุณพ่ออย่าร้องสิ
ยังไงอะ
ไม่หรอกแต่ว่าตั้มกับน้องพีเขาเหมือนจริตเขาได้กัน
ใช่
อ่
เออ
แล้วคนชอบแบบ
า
น้องพีเป็นคน skinship อะ
เออ
อ๋อ
แล้วบางทีบีมอะคือด้วยความที่เราอยู่กับลูกทั้งวันไงคะเรา skinship พอแล้วลูก
เออ
จังหวะนี้ขออยู่เฉยๆบ้างแต่นางจะ
เออเออเออ
skinship ตลอดเวลา
เขาจะตลอดเวลาเลยนะแบบสมมุติว่าเราทานข้าวเราทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เขาจะมาคอเคลียร์มานั่งตักมาแบบทำทุกอย่างร่วมกับเรา
มาขี่คออย่างเงี้ยพ่อกินข้าวเอาก็จะแบบน้องพีออกไปก่อนลูกให้พ่อกินข้าว
อืม
อ่า
ก่อนไม่ไป
เออ
น้องพีแล้วเวลาขึ้นมานั่งบนตักก็ไม่ใช่นั่งเอาก้นนั่งนะเอาหัวเข่านั่ง
อ่า
อ่า
เออ
เจ็บมาก
แต่ทีนี้
ขอบคุณ
อย่างตั้มเนี่ยเขาก็จะแบบ จะไม่เรียกว่านานเออแบบเออจะได้มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
นานๆเขาเจอกันทีนึง เหมือนปล่อยพลังใส่กันเต็มที่อะไรเงี้ย
สมมุติอ่าอาทิตย์หนึ่งอาจจะเจอกันสักสามสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้แบบคลอเคลียร์กันเต็มที่มันก็จะแล้วก็จะดูภาพออกมาแบบโอ้โห
อ่า
รักมากเออ
ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
พ่อก็เลยอิจฉา
แล้วตอน แล้วตอนเราหนู
น้อยใจไหมพี่บีมน้อยใจไหมอุ้ยอุ้ยน้อยใจ
น้อยใจครับ น้อยใจบางที
อ๋อบางที
บางที
น้อยใจบางที
แล้วแล้วแล้วเขา
ช็อตไหนช็อตไหนพี่บีม
แต่แต่อย่างล่าสุดเราเราก็บอกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะว่าแบบว่า
คือบางทีบางทีออยกลัวตั้มเขาจะรำคาญแหละเพราะด้วยความที่น้องพีเขา
อยากให้
เออ
skinship เยอะไงออยก็จะบอกเขาว่าน้องพีถ้าหนูอ่ะไม่ไม่สนใจพ่อหนูลุกไปเสียม้านะ
เออ
อ่
ลูกคนอื่นเขาอยากเป็น
เออ
า
ลูกพ่อนะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าหนูว่าไปยุ่งกับอาตั้มเยอะๆเดี๋ยวพี่วายุเขามายึดพ่อไปเลยนะ
เออ เออ
ล่าสุดเขาไปเจออาตั้มเขาเดินไปบอกอาตั้มวันนี้น้องพีจะไม่เล่นกับอาตั้มแล้วนะ
อ้าว
นางเป็นเด็กเปิดเผยไม่มีความลับ
เออ
เออเออ
เลย
เออ
เออ
ดีไม่บอกว่าแม่สอน
อ่ะอ่ะแล้วอย่างถ้าอาตั้มไม่มาเขามีถามอุ้ยเมื่อไหร่อาตั้มจะมามามาเออ
เออเมื่อไรจะได้เจออาตั้มอะไรอย่างเงี้ย
มีมีเขาจะมีบอกว่าเออคิดถึงอะไร
โอ
อยากเจออาตั้มอยากจะไปบ้านอาตั้ม
เออ้ เออมีไหมที่เขาอยากไปนอนบ้านอาตั้มแบบ
เคยมีแต่พอจะให้ไปจริงๆบ้านเลยลูกเก็บของไม่
มีนะมีนะ
อ่ะ
ไป
ไม่ไป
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 เออ
ก็ยัง
แต่จริงๆเราเราก็เราเวลาลูกมาคลอเคลียร์บางคนจะชอบมากเหมือนแบบ
เขาชอบครับไม่ได้ไม่ชอบนะแบบผมก็คืออยู่กับเขาตลอดเวลาอยู่แล้วเป็นเป็นครอบครัวที่แบบอบอุ่นจนแบบนี่มันคือเตาอบอะไรสักอย่างแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันเราอยู่ด้วยกันกับลูกอยู่แล้วตลอดแทบจะตลอดเวลาผมนอนกับเขาอยู่แล้วตื่นเช้ามาก็คือแยกเตียงกันแต่ตื่นเช้ามามานอนอยู่ข้างๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ อ่า อ่า
เขาเขาบอกว่าสมบัติหายบ้านละสาม
แล้วเราก็ไป
ได้เลยถ้าเผื่อ
น้องน้องพี